พี่หมอมีครีมที่เป็นวิตามินซีทาอยู่บ้างไหมคะ มีอยู่แล้ว วิตามินซีเนี่ยแทบจะเป็นวิตามิน basic ของทุกคนเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินหรือแบบทา แต่พี่หมอกล้าพูดเลยนะ ที่คนเขาบอกว่าทาวิตามินซีแล้วหน้าใสเนี่ยถ้าไม่มีใครรู้ฮะทำไมทาแล้วหน้าใส แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจริงๆแล้ววิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่เรื่องเยอะมาก ว่ากันในฤทธิ์หลักๆของวิตามินซีก่อนนะครับ 1 กระตุ้นคอลลาเจน 2 ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน 3 ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นฤทธิ์โดยรวมของเขาเนี่ยก็เลยทำให้ผิวสว่างขึ้น ลดรอยสิว ฝ้ากระทำให้ผิวเนี่ยมันนุ่ม มันชุ่มชื้น ผลพลอยได้ก็คือริ้วรอยมันลดลง แล้วก็ดูเด็กลงด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือช่วยให้ผิวเนี่ยสู้กับแสงแดดและก็มลภาวะได้ครอบจักรวาลไหมฮะ มาดูความเยอะของนางบ้าง วิตามินซีฟอร์มที่ใช้กันทั่วไปเนี่ยคือ ascorbic acid ซึ่งเป็นฟอร์มที่ไม่เสถียรนะครับ มันเป็นกรดนะ แล้วกรดมันจะชอบแตกตัว พอมันแตกตัวมันก็จะเสื่อมสภาพไปนะครับ เคยเรียนเคมีกับอาจารย์อุไหม ที่สองครับ คือนางไม่ชอบอากาศ ไม่ชอบแสง ไม่ชอบความชื้น ไม่ชอบความร้อน ไม่ชอบอะไรเลยเหรอ สิ่งพวกนี้ทำให้วิตามินซีเสื่อมสภาพเร็วเหมือนกันนะครับ ข้อที่ 3 วิตามินซีเป็นกรดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอบางคนใช้ก็เลยมีอาการแสบแดงแห้งลอกได้ เรื่องเยอะไหมครับ แบบกินเรื่องเยอะกว่านี้อีก วันนี้มาดูแบบทาก่อน เอาตัวที่พี่หมอใช้นะครับ นี่ครับ การ์นิเย่วิตามินซีแอมปูไม่ได้ใช้แบบเป็นขวดนะฮะ ใช้แบบเป็นแอมปูแบบนี้ ให้ดูตัว packaging เขานะครับ อันนี้เขาทำมาเพื่อแก้ปัญหาการเสื่อมง่ายของวิตามินซี แอมปูเนี่ยละหักเปิดปุ๊บ ทาหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือให้เสื่อมสภาพเลย นึกออกไหมฮะ อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องคิดนะว่าจะบีบมาใช้เท่าไหร่ ก็ใช้ให้มันหมดเนี่ยฮะ ของการ์นิเย่เนี่ยเขาใช้วิตามินซีอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ เป็น ascorbyl glucoside อันนี้เสถียรกว่า ความเข้มข้นที่ใช้อยู่ที่ 3% ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ใต้ตาใช้ได้ครับ ก็จะช่วยลดฝ้าลึก ลดจุดด่างดำฝังลึก ลดรอยคล้ำใต้ตาได้ แล้วก็ลดผิวหมองคล้ำด้วยนะครับ ถ้าเข้มข้นกว่านี้ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ใต้ตาไม่รอดนะฮะ 3% เนี่ยก็ดูปลอดภัยแล้วนะฮะ แต่เขาก็ยังใส่ไนอาซินาไมด์มาด้วย ตัวนี้จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ฟื้นฟูผิว ทำให้หน้าเด็กแล้วก็ลดการระคายเคืองด้วยนะ ที่ชอบใช้เพราะมันไม่แรงนี่แหละครับ แล้วมันก็ใช้ง่าย พกไปต่างจังหวัดก็ง่าย ใช้ได้ยาวๆเลยครับ ไหน มีใครใช้วิตามินซีตัวไหนอยู่บ้างครับ มีใครใช้ของการ์นิเย่ไหม มีตัวไหนดีๆอีกไหมฮะ เดี๋ยวจะไปซื้อตาม